สวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับช่องของอาจารย์เสรีอีกครั้งนะครับผมก็วันนี้ก็เป็นเรื่องของการทำ character นะครับ ก็เป็นการออกแบบง่ายๆนะครับแล้วก็เล่นสีไปในการลงระดับต่างๆเนาะ ก็ในขณะที่ทำนะครับวันนี้ก็จะอัดเกี่ยวกับเรื่องราวนะครับชีวิตลงไปนะครับสำหรับรูปภาพเนี่ยอาจจะให้ดูเพลินๆไปนะครับแต่เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับประสบการณ์ต่างๆแล้วกันนะครับในการทำงานด้านศิลปะ นะครับก็จะฝากถึงน้องๆหรือผู้ที่สนใจนะครับว่า ในการสร้างสรรค์งานนะครับหรือว่าอยากจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับบางทีมันต้องใช้เรื่องของ ความตั้งใจนะครับใช้เรื่องของ พลังครับในการสร้างเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญมากครับ บางคนเคยทำนะครับแล้วก็ หวังกับมันมากเกินไปนะครับมันก็เป็นการที่ทำเหมือนแบบกดดันเรามากเกินไปบางคนทำทำงานศิลปะอยู่แล้วเกิดการท้อนะครับแล้วก็เลิกทำไปนะครับ อย่างวันนี้ที่ผมมาพูดหรืออธิบายเนี่ยก็เกี่ยวกับตัวผมเองครับในการทำงานเกี่ยวกับด้านคอมเนาะเพราะว่าผมก็เป็นสิ่งที่ผมไม่ถนัดเลยนะครับผมก็ พยายามนะครับจนจนวันนี้ก็พอทำได้แล้วกันนะพอทำได้นะครับก็จะพยายามสร้างสรรค์งานรูปแบบต่างๆออกมา ไม่ว่าจะเป็นบนกระดาษหรือว่าบนผนังนะเพราะว่าตัวผมเองเนี่ยก็ทำงานศิลปะด้านบนผนังอยู่แล้วนะครับในส่วนใหญ่นะครับทุกวันนี้เนาะ รวมถึงงานจ้างต่างๆเนี่ยมันก็มาจากงานเพ้นผนังนะครับแต่ว่าการทำงานในคอมไปด้วยเนี่ยมันทำให้เราได้เรียนรู้นะครับกระบวนการทำงานนะครับ วันนี้ก็จะมาบอกน้องๆครับบางคนที่แบบ อยากวาดรูปสวยนะครับ หรือว่าอยากทำงานให้มันดีเนี่ยผมมองว่าเรื่องของการสเก็ตงานเยอะๆก็เป็นส่วนสำคัญนะครับซึ่งผมเองก็ ด้อยตรงนี้เหมือนกันนะครับในเรื่องของ การที่จะสเก็ตงานบ่อยๆครับแต่วันหนึ่งเนี่ยมุมมองผมถ้าเกิดเราจะจริงจังกับมันเราอยากจะทำให้มันดีขึ้นเนี่ย ผมก็ต้องหันมาสเก็ตให้มันมากขึ้นคือเราก็ต้องสร้างวินัยครับผมมองว่าการทำงานศิลปะ หลากหลายรูปแบบเนี่ยหรือว่าทำอะไรก็ตามนะครับมันมันค่อนข้างที่ต้องอาศัยวินัยเป็นสำคัญนะบางคน ทำแล้วก็ทิ้งไปทำทิ้งไปแต่ถ้าเกิดเราทำอย่างสม่ำเสมอนะครับวันหนึ่งนะครับมันอาจจะประสบความสำเร็จในแบบของเรานะมันอาจจะไม่สูงสุด ในประเทศหรืออะไรเงี้ยก็ตามแต่ว่ามันแต่มันอาจจะทำแล้วจนงานเหล่านี้มันชนะใจเราได้ก็หวังไว้ครับอยากให้ทุกคนครับสร้างพลังครับสร้างแรงบวกให้ตัวเองนะก็พยายามหมั่น ฝึกปือฝีมืออยู่ตลอดนะครับ ก็วันนี้ก็จะพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเรื่องประมาณนี้ครับในเรื่องของการ สร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวเองนะครับพยายามทำให้มันตลอดคือบางทีเราอย่าบางคนเนี่ยอาจจะมองว่าเป็นงานหลักนะของแต่ละคนเนาะแต่ของของผมเนี่ยมันเป็นงานงานอดิเรกนะครับแต่เป็นเป็นสิ่งที่เราชอบมาตั้งแต่เด็กแต่เราจะทำยังไงให้มันรู้สึกว่า เราจะใช้ชีวิตจริงควบคู่กับสิ่งที่เรารักไปได้ตลอดบางคนก็ ใช้ชีวิตจริงนะครับแต่สิ่งที่เรารักเนี่ยบางทีมันก็หายไปเลยนะครับมันไม่ได้ทำแล้วมันก็ หยุดมันไปนะครับมันเป็นสิ่งที่เสียดายนะครับบางทีการที่เราทำสิ่งที่เรารักควบคู่ไปด้วยเนี่ยวันหนึ่งมันอาจจะ ทำให้คนได้รู้จักพูดถึงมันนะครับในวงกว้างขึ้นนะครับหรือว่ามันทำให้ผู้คนต่างๆเนี่ยในสิ่งที่เราทำ เป็นงานอดิเรกเนี่ยมันทำให้คนได้รู้จักเราเนี่ย ยอมรับเรานะครับมันก็เป็นส่วนหนึ่งครับที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย ความสามารถพิเศษเราเนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้จริงในสักวันนะครับแต่เพียงแค่ว่าเราต้องทำต้องทำอยู่ตลอดเวลาเท่านั้นเองนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะให้มันประสบความสำเร็จได้คือเราต้องทำครับซึ่งเราไม่รู้หรอกครับว่าวันไหนมันจะดีขนาดไหนหรือว่ามันจะแย่ขนาดไหนแต่วันนี้เรายังได้ทำอยู่ นะครับผมก็มองว่ามันเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วนะครับก็อยากจะฝากถึงทุกคนนะครับส่งกำลังใจให้ทุกคนในการทำงานศิลปะไม่ว่าแขนงไหนก็ตามนะว่าคุณไม่ว่าคุณจะทำอะไรเพียงแค่ว่าคุณต้องทำอย่างสม่ำเสมอนะครับ เอางานเรานะครับไปพูดคุยกับคนอื่นหรือว่าบางทีเนี่ยมันเวทีง่ายๆของเราคือใน Facebook ก็ได้ส่วนตัวหรือ Instagram ต่างๆคุณอาจจะเล่าเรื่องราวในงานศิลปะของคุณนะครับเล่าไปเรื่อยๆนะครับ วันหนึ่งมันอาจจะทำให้คนได้นึกถึงแล้วกลับมาพูดถึงในสิ่งที่คุณทำก็ได้นะครับเพราะว่าบางคนอาจจะกลัวการเข้าสังคมอย่างเงี้ยอาจจะไม่กล้าเอางานเราไปพูดหรือ present กับใครนะครับคุณก็เริ่มจาก ในพื้นที่ของคุณก่อนนะครับ อันนี้สำหรับผมเหมือนกันครับ ที่มันจะทำให้งานเราเป็นที่รู้จักของส่วนรวมเนี่ยคือเราเริ่มจากพื้นที่ของเราก่อนนะครับในส่วนเล็กๆเนี่ยทำไปเรื่อยๆครับทำโพสต์ไปบรรยายไปพยายามบางทีเราไม่ต้องประดิษฐ์คำมากครับเอาสิ่งที่เราพูดแล้วคิดออกมาจากใจแล้วก็ทำมาเป็นผลงานครับ แล้วก็สร้างสรรค์มันออกมานะครับส่วน ก็ฝากไว้นะครับประมาณนี้ในคลิปนี้นะครับก็อย่างอันเนี้ยที่ผมทำเนี่ยก็เป็นสติกเกอร์นะครับผมก็จะไป ผมก็รู้สึกภูมิใจนะมันอาจจะไม่ดีที่สุดนะครับสำหรับงานนี้แต่ผมก็จะพยายามพัฒนามันขึ้นมาเพราะว่ามันเป็นการทำในคอมเนี่ยเป็นงานชิ้น ที่สองที่สามของผมเองครับในรอบหลายปีนะก็อยากจะฝากไว้ทุกคนครับให้ฝากติดตามนะครับแล้วก็ส่งแรงใจให้ทุกคนสร้างสรรค์งานศิลปะกันต่อไปแล้วกันพบกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ